สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนนะพี่น้อง วันนี้ ช่อง Thao jao ชาแนลบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกครับฝนตก ก็เลยคิดได้ว่า ผู้ชายไต้หวันเพิ่นมักกินหมากพี่น้อง ผมก็เลย ลองไปซื้อหมาก มาลองกินเบิ่งพี่น้อง อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่า หมากนี่เขาใส่ส่วนผสมอิหยังแหน่ในหมากนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ห่อนี่ผมซื้อมา50 บาทครับ มันมีสองอย่าง อันนี้สิเป็นแบบกล่อง แบบกล่องนี่ก็50 บาทพี่น้อง เอามา เบิ่งกันว่าข้างใน มีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่ คือจั่งบ้านเราบ่เนี่ยพี่น้องหน่วยหมากสิเป็นประมาณนี้เนาะ หน่วยก็สิส่ำประมาณนิ้วโป้งมือนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ผมสิแกะเบิ่งว่า ข้างในเพิ่นใส่หยังแหน่ บ่มีหยังอันนี้หมากซื่อๆนี่ หมากน้อยแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นพลูแหละนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นพลู อ๋อ อันนี้คือสิแม่นปูน ตัวนี้น่าจะเป็นปูนพี่น้อง ปูนขาว ใบพลูแล้วก็ปูนขาว เพิ่นก็สิพับแล้วเพิ่นก็สิเอามาห่อหมากหน่วยหมากไว้ เดี๋ยวผมสิลองกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิบอกว่ารสชาติมันเป็นไดพี่น้อง เปลือกมันทิ้งก่อน ผมก็บ่เคยกินคือกันล่ะ แต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมของคนไต้หวัน เพิ่น ผู้ชายกิน นี่ ผมก็บ่รู้คือกันว่ากินแล้วมันช่วยหยังได้นะ แต่ว่าผมก็อยากลองเห็นแต่เขากิน ไอ้ คนขับรถอยู่โรงงานผม เพิ่นกินมื้อละ 3-4 ถุงเพิ่นบ่กินข้าวก็ได้เดะ ยำปากแดงแก่วายแล้วเลามาพี่น้องเดี๋ยวสิกินสู่เบิ่ง มาเลยข้าตาย มาข้าตาย มาช่วยกินหน่อย
มันแซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่
หอม หอมหอมผู้ไอ้พี่ ไอ้ไม่มากินให้ดูหน่อย
อืมเออ อืมปลาเนื้อย่างใช่ไหม
คือออกหูเลย เนยซูสีกัน แต่ว่า อันนี้เบิ่งเพิ่นใส่หยังแหน่พี่น้องเบิ่งเด้อข้างใน คือบ่มีกลิ่น อันนี้ผมก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังคือกันก็ได้ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรวะพี่
นี่นะ
เนี่ยที่ข้างในน่ะ
จักแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นปูน อันที่เป็นปูนนะพี่น้อง
แป้งฝุ่น มั้ง
โอ้ฮ้อนหู
มั้ง
นี่ อันนี้อีกแบบนึง แบบที่อยู่ในกล่องพี่น้อง ในกล่องนี่
กล่องผู้สาวผู้สวย
กล่องผู้สาวงามๆพี่น้อง เดี๋ยวสิลองกินเบิ่ง มันสิรสชาติต่างกันบ่กับอันที่อยู่ในถุงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากินไปมันก็ฮ้อนหูแบบๆเลย หอม หวาน อยู่ในกล่องนี่สิแซ่บกว่า ตัวอยู่ในถุงพี่น้อง
แม่นแล้วกล่องมันงามเนาะ
มาพี่น้องมาเบิ่ง ประเทศไต้หวันเพิ่นใช้เงินหยังคือจั่งประเทศไทยบ่นะ เพิ่นก็มีตังเหรียญเด้พี่น้อง ตังเหรียญแล้วก็ตังใบ เบิ่งว่าเพิ่นมีเหรียญหยังแหน่เนาะพี่น้อง นี่ เหรียญบาท พี่น้องเห็นบ่ 1เหรียญ เหรียญบาทเพิ่นเนี่ย เหรียญน้อยๆ เป็นออกสีน้ำตาลจักหน่อย พอแต่มาเทียบกับเหรียญบาท เหรียญบาทไทยพี่น้อง เด้อ นี่เหรียญบาทไทย ครับ ต่างกันเล็กน้อย เหรียญบาทเนาะ อันนี้เหรียญ5นี่ครับ เหรียญ5เหรียญ5ไต้หวัน กับเหรียญ5ไทย ต่างกันเล็กน้อย เหรียญ10เหรียญ10ไต้หวันพี่น้อง เหรียญ10ไต้หวันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เหรียญ10ไทย ใกล้เคียงกัน เหรียญใกล้เคียงกัน แล้วก็เหรียญ50เหรียญ50สิเป็นสีออกสีเหลืองๆทองๆจักหน่อย 50 บาท แล้วก็จะเป็นแบงก์มัน นี่แบงก์ร้อยพี่น้อง นี่แบงก์ร้อย ทั้งหน้าทั้งหลัง แบงก์ร้อย ถ้าเอามาเทียบกับเงินไทยแบงก์20กะ ขนาดใกล้เคียงกันเด้พี่น้อง ใกล้เคียงกันเลยล่ะ พอกัน แต่ว่าแบงก์ร้อยไต้หวันที่ยาวกว่าจักหน่อยพี่น้อง ยาวกว่าจักหน่อยเนาะ แบงก์200แบงก์200ครับ สีเขียว อันนี้ผลิตออกมาบ่หลายหรอกพี่น้อง บ่ค่อยเห็น อันนี้พอดีพี่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เก็บไว้เนาะพี่น้อง ต่อมาพี่น้อง โอ้ยผมเมาหมาก แบงก์500พี่น้อง แบงก์500ไต้หวัน แบงค์สุดท้ายแบงค์พันครับ แบงค์พันพี่น้อง แล้วก็มีอีกแบงค์หนึ่งแบงค์2,000คือแบงค์2,000นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะพี่น้อง ผมบ่เคยเห็นของแท้แต่ว่าผมเข้าไป search เบิ่งอยู่ใน Google มีอยู่ แบงค์2,000แต่ว่าผมบ่เคยใช้บ่เคยเห็นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งทางข้างนะพี่น้อง เอาล่ะนะพี่น้องตอนนี้รู้สึกว่าสิเมาหมากแล้ว ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชมด้วยครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ ผู้ใด ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้แหน่ ผู้ใดที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Thao jao ชาแนลนะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เบิ่งแล้วติดตามแล้วกดไลค์ ก็ขอให้พี่น้อง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิปีใหม่แล้วขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอลาไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆเด้อครับผมสวัสดีครับ